TODAY X LINE Executive Talk ใน episode ที่แล้วเราได้พูดคุยกับคุณสุปรีชาลิมปิกาญจนโกวิทผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทย ถึงการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เพื่อสร้างสรรค์ประสบการณ์ทางการเงินที่ดียิ่งขึ้นให้กับลูกค้า โดยเน้นที่การเข้าถึงลูกค้าให้ได้ทุกที่ ทุกเวลา และการปรับตัวให้เข้ากับพฤติกรรมของผู้บริโภคในยุคดิจิทัล มีการใช้ Line Official Account เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่กว้างขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่ยังไม่ใช่ลูกค้าของธนาคาร ใช้ในการส่งเสริมผลิตภัณฑ์และบริการที่ไม่ใช่ทางการเงิน อย่างเช่นไลฟ์สไตล์และสิทธิพิเศษต่างๆ และใน episode นี้ไปติดตามกันว่ายังมีบริการในมิติไหนอีกบ้าง ที่ทาง KBank เนี่ยใช้ประโยชน์จาก Line Platform ครับ
ให้พี่ปรีแชร์ถึง use case ภายใต้LINE OA KBank Live นี้นิดนึงว่า เอ๊ะ เรามีฟีเจอร์มี service อะไรที่สอดแทรกเข้าไปให้กับลูกค้าของเราบ้างคะ
ครับเรียกว่า Chat Economy ตรงนี้จะต้องตอบโจทย์ในเรื่องของ Banking Business เอาความสามารถนี้มา blend in กับรูปแบบบริการของเราที่มันตอบโจทย์ได้ยากจริงๆ
ค่ะ
ในเรื่องอื่นๆนะครับ ยกตัวอย่างอันแรกเลยก็คือถ้าเรามองเรื่องของการ cross channel ระหว่างช่องทางต่างๆของเราเนี่ย ไลน์ก็เป็นเครื่องมือที่ดี เวลามีปัญหาจะติดต่อกับ contact center
อืม
ลูกค้าของเราเวลาจะโทรเข้า call center เนี่ยแทนที่เขาจะใช้โทร เขาก็สามารถที่จะมาแชท
ค่ะ
และถ้าเขาจะแชทเขาก็ต้องเข้ามาที่ Line
ค่ะ
ก็ Line ก็เป็นช่องทางในเรื่องของการแชทกับ agent
อืม
หรือว่าถ้าเป็นเรื่องง่ายๆ เราก็มีแชทบอทในการดูแล
อื
นะครับไม่ใช่แค่นั้นนะคือเวลาที่
ม
ลูกค้าต้องการจะไปที่ สาขาของธนาคาร ลูกค้าก็สามารถที่จะทำการจองเวลาก่อนได้
ค่ะ
นะครับ จองเวลาว่าเขาจะเข้าไปที่สาขาทำเรื่องอะไรนะ เวลาไหนที่เขาสะดวก
อืม ค่ะ
เลือกสาขาเลือกเวลาที่สะดวกเข้าไป KBank Live เนี่ยเราก็สามารถที่จะเรียกว่าเป็นช่องทางนอกจากการเตือนปกติแล้ว
ค่ะ
เรามีการเตือนพิเศษที่
อืม
detect พฤติกรรมจากระบบว่ารายการนี้มันเข้าข่ายผิดปกตินะ
โอ
เช่นโอนถี่ๆ
้ อืม
เช่นเป็นรายการที่มาจากประเทศแปลกๆ ที่เราไม่คิดว่าลูกค้าจะไปอยู่ที่ประเทศพวกนี้นะ ถ้ามันสีเทาๆว่าที่ไม่แน่ใจนะ เราก็เตือนเพื่อให้ลูกค้ารู้แต่ถ้าค่อนข้างชัดว่าเอ๊ะเป็นมิจฉาชีพแน่ๆ
ค่ะ อืม
บางทีเราปิด Account ให้ลูกค้าก่อนเลย แล้วเตือนเพื่อที่จะให้เขา
อ๋อ
confirm กลับมา interact บอกว่าเออมันเป็นมิจฉาชีพจริงๆนะ
อ
หรือว่าเป็นืรายการที่เขาบอกว่าเปล่าหรอกบังเอิญเป็นซื้อออนไลน์นะเขาซื้อเอง
ม ค่ะ
อันเนี้ยเขาสามารถที่จะ confirm ในตัว Line KBank Live แล้วเราก็ activate ลูกตัว Account กลับมาให้เขาได้
โอ
ใช้งานต่อเนื่องได้
้ อันนี้ก็จะตอบโจทย์เพราะว่าจริงๆคนก็เปิดไลน์บ่อยๆอยู่แล้วพอมีแจ้งเตือนก็จะเห็นนะคะแล้วอย่างหนึ่งที่เพิ่งนึกออกคือจริงๆแล้วในมิจฉาชีพเขาชอบส่งลิงก์ปลอมๆปลอมชื่ออะไรเหมือนมาทาง SMS แต่เนี้ยพอมันอยู่ใน LINE OA KBank Live เสร็จแล้วก็มันไม่ปลอมเพราะว่านี่คือ Official Account ที่แท้จริงของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อีกหนึ่งอันที่เฟิงก็คิดว่าทาง KBank น่าจะมีโอกาสได้ใช้ นั่นก็คือการที่เข้าหากลุ่มว่าที่ผู้บริโภคของเราที่เราจะป้อนข้อมูลข่าวสารด้านไลฟ์สไตล์หรือ Product ต่างๆ ตรงนี้อยากให้พี่ปีแชร์นิดหนึ่งค่ะ
ครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งเรามอง ตัว Line Chat Ecosystem เนี่ย มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือเป็น Ad Network ด้วย ผมเข้าใจว่าในประเทศไทยเองก็มีลูกค้า 50-60 ล้าน Account แล้วล่ะที่เข้าถึง
ค่ะ อืม
เราเองเราเป็น subset ในนั้น เพราะฉะนั้น
อืม
เราได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะ cross ตัว Ad Network เนี่ย Line Ad เนี่ยเข้ากับตัว
อืม
Channel อื่น ๆ ของเรา
อื
นะครับ ก็คืออย่างเรามี
ม
OA ของเรา
ค่ะ
เรามีตัวเว็บไซต์หรือช่องทางโซเชียลอื่นที่
อืม
ทำงานร่วมกันในการ offer ให้กับลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
Line Ad ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เข้ามาเสริมให้เราเข้าถึงได้มากขึ้น
อืม อื
และทำให้เรา
ม
ทำ remarketing ในการติดต่อลูกค้า
ค่ะ
cross channel ได้
อื
นะครับหลังจากที่เราเอาตัว
ม
Line Ad เข้ามาช่วยเนี่ยมันทำให้การทำ remarketing เนี่ยทำได้ดีขึ้นโดยสามารถที่จะลดตัว CPA cost per acquisition เนี่ย โดยเฉลี่ยลงได้ถึง 11%
เยอะนะคะเป็น double digit แบบนี้ค่ะ
Double digit เลย ตัวที่ทำได้ดีที่สุดเนี่ยเคยมีบางตัวขึ้นถึง 20%
สุดท้ายนี้อยากจะถามพี่ปรีนิดนึงว่าเป้าหมายของ KBank เราวาง next step ต่อไปยังไงบ้างคะกับการตอบสนองผู้บริโภคค่ะค่ะ
สิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือเรามีสินค้าและบริการที่ตอบโจทย์ ลูกค้าเพื่อทำให้ชีวิตของลูกค้าเนี่ยดีขึ้นทำให้ธุรกิจของลูกค้าดีขึ้น แล้วก็เราก็ยังพยายามที่จะหาเครื่องมือทางดิจิทัลใหม่ๆ ในการเข้าถึงลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพใน Line Platform ก็เป็นหนึ่งใน partner หลักหนึ่งในเครื่องมือหลักที่เรามองว่ามีสิ่งต่างๆ ที่ถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เพื่อตอบโจทย์สิ่งนี้ได้
การให้บริการของธนาคารกสิกรไทยผ่าน LINE Platform ยกระดับบริการทางการเงินให้เข้าถึงลูกค้าได้ง่าย สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย นับเป็นการปรับตัวที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในยุคดิจิทัลได้อย่างครบวงจร
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.